คลิปนี้นะครับจะพามารับชมสวนข้าวโพดคือเก่า ข้าวโพดงามเด้อพี่น้องเด้อ มองเก่าที่เก่าที่เดิม นี่คลิปนี้นะครับเป็นคลิป ที่สามนะครับในแปลงนี้ แปลงข้าวโพดงามโอ้ผลหาปิตาสีอ่อนคักพี่น้องเลยงามคักงามเนี่ยผู้ใดปลูกได้ แบบนี้นะครับนางนับเงิน อย่างเดียวนะครับนับทุกมือนะครับ บ่นับเองได้ครับข้าวโพดงามอันนี้บ่อึดผู้มาซื้อบ่อึดลูกค้าพี่น้องเลย ฝักใหญ่ ข้าวโพดสีเหลืองซุปเปอร์โพดเด้อพี่น้องเลยสีเหลืองข้าวโพดหวาน นี่ครับ เกล็ดน้อยๆฝักน้อยๆบ่หลายนะครับ ส่วนมากนี่ฝักใหญ่ๆเบิ่มเทิมเลยพุ่นนะ พุ่นนะครับใกล้จะพ่อหักแล้ว สีเหลืองฝักใหญ่ ฝักใหญ่ขนาดนี้ผมคิดว่าสองฝักต่อหนึ่งกิโลนะครับเนี่ย ข้าวโพดหวานสีเหลือง เหมาะสำหรับ ผู้ใดชอบกินนะครับข้าวโพดสีเหลือง ฝักใหญ่ฝักงาม นี่ครับ เพิ่นปลูกทีนะครับ ปลูกที่ ต้นเสมอกันตัวอย่างนะครับใครอยากปลูกข้าวโพดนะครับ นี่ความสูงของข้าวโพดสวนนี้ผมว่าสองเมตรนะครับ ข้าวโพดสูงขนาดนี้ ฝักก็ต้องใหญ่ ต้นบ่สูง ต้นเตี้ยได้พี่น้องนี่ครับนี่เตี้ยๆนี่บ่ครับ นี่ บ่เปียงนะครับมันเตี้ยต้นสูงกะ หลายนะครับนี่ครับฝักยางงาม ปัจจุบันนี้นะครับชั่งกิโลขาย นะ ฝักใหญ่แบบนี้ประมาณตกโลละสิบสอง สิบสามบาทป่ะครับ ปลูกหลายขนาดนี้ครับปัจจุบันนี้สิบบาทนะครับผมคิดว่า กับบ่แน่นะครับ โลละสิบบาท สองฝักถอนแล้วครับ ได้กิโลหนึ่ง นี่ครับ ฝักใหญ่ฝักงาม นี่ครับ ต้นข้าวโพดเพิ่นกับมีประโยชน์นะครับ เพิ่นเลี้ยงควาย นี่ครับฝักใหญ่ นี่คือ สวน หญ้าเพิ่นนะครับ เพิ่นปลูกหญ้า อย่างสวยงามเลย คลิปนี้มาเบิ่งแต่แนวงามๆนะครับ หญ้างามนะครับ ข้าวโพดเพิ่นก็งาม นี่ครับ ข้าวโพดงาม เพิ่นปลูกหลายนะครับเพิ่นนะครับ สวนข้าวโพดเพิ่น อย่างสวยงามนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องหลายๆคน ย่างเลาะเบิ่งครับเพื่อสนใจ ปลูก ข้าวโพดนะครับ ปีต่อไปฤดูกาลปีต่อไป เนี่ยงามขนาดนี้สำคัญคือน้ำนะครับ อย่าเลื่อมไปได้ขาดน้ำนี่ชุดนี้ชุดนี้เพิ่นตัดไปแล้วนะครับ เพิ่นใส่ระบบใดนะครับ โซลาร์เซลล์นะครับทุกคน ฝุ่นโซลาร์เซลล์เพิ่น นะครับเห็นบ่ครับ เพิ่นเลี้ยงควายพร้อมนะครับควายเพิ่นไล่ขึ้นเมื่อแล้ว เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้พี่น้อง รับชมเบิ่งนะครับ นี่ครับสวนข้าวโพดเพิ่น หวานบ่ทันแก่เต็มที่นะครับนี่ครับ เม็ดมันใหญ่บ่ทันได้น้ำหนักสูงถ่วมหัวนะครับต้นข้าวโพดผมผลเฮา สองเมตรห้าสิบนะครับ เนี่ย เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างนะพี่น้อง ครับ ต้นข้าวโพด งามคักงามเนี่ยซุปเปอร์นะครับ ซุปเปอร์ฝักใยนะครับ จะไม่ เหมือนข้าวโพดสีขาวข้าวโพดสีขาวนี่ต้นมันติดเตี้ยนะครับ ซุปเปอร์ฝักจะใหญ่ ใหญ่ งามมากเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อน้ำเพลินไปต้ม นี่ครับ ฝักใหญ่จริงๆ นี่ครับสูงท่วมหัวนะครับ สวนบักพริกบักเขือยิ่งใหญ่อลังการขนาดพี่น้องเลยป้าดผลนะครับ เป็นตาซีอ่อน บักเขือขาวครับตัวเดียวบักเขือเครือ มาอีกฝั่งขวา ฝั่งนี้เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ผลนะครับป้าดเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเลยพี่น้องอยู่นี่ ไผปลูกได้เฮ็ดได้แบบนี้รวยแน่นอนพี่น้องเลย บักทั่วก็มีครับคนน่ะบักทั่ว เบิดชุดหนึ่งแตกออกมาอีก บักทั่วอุ้มนะครับบ้านผมเรียกบักทั่วอุ้ม ตำแสบคือกันครับ นี่ บักเขือเครือนี่คือบักเขือเครือนะครับ ฝั่งนี้อาหารสัตว์ นี่ครับข้าวโพดอาหารสัตว์งามเหมือนกันนะครับ ข้างใต้พูดครับเป็นบักพริก บักพริกฟักทองที่ผมเคยลงคลิป นะครับ พี่น้องที่ตามเบื้องย้อนหลังได้เด้อพี่น้องที่ผมลงคลิป เป็นประสบการณ์นะครับผู้ใดจะ ทำการเกษตรได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านคือกันครับ การเกษตรเพิ่นใส่น้ำบาดาลครับ น้ำบ่มีก็เจาะเอาพี่น้องเอ้ย ใต้ดินใต้บาดาลบ่อึดน้ำนะครับ เอาหนีเบิดบอนนะครับพุ่นนะฟักทองเพิ่นก็ได้ นี่ครับ ฟักทองเป็นโรคนะครับนานี่ ก็เก็บหมากหน่อยมันขายเอานะครับ หมากหน่อย ดอกมัน ฝั่งนี้เป็นบักพริกนะครับ เพื่อนเอาพริกเพื่อนครับตาสีอ่อนครับ พริก นี่ครับบักเขือ บักเขือบักเอื้อ นี่บักเขือนะครับ เขือสีตำหู หนานี่หนาแรงเลยพี่น้องเด้อครับ ปลูกผักปลูกหยังก็ได้ขายราคาก็ดี นี่ราคาสูงมากเลยครับช่วงนี้นี่ หมาก หวานหวานกำลังกรอบนี่ครับ ซ้ำนี่พอดีกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มะเขือนะครับ เอาไปซุป แซ่บพี่น้องเลยซุปใส่ใส่เห็ดกระด้าง ใส่ หมักแปบ ใส่ปลานะครับ เอาไปลวก กินกับน้ำจิ้มนะครับแซ่บนะครับนี่ คลิปนี้นะครับผมจะ พาพี่น้องหลายๆคน มาเบิง เบิงหยังครับเบิงเขาหน้าแรง แบบนี้อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องคนนะครับเบิงเลยครับ เบิงไว้เป็นประสบการณ์ เขางาม เขาบ่พอน้ำเขาหน้าแรงนะครับ หน้าแรงบ่มีน้ำใกล้ คลองชลประทานก็จริงเด้อพี่น้องแต่ว่า น้ำบ่มีนะครับนี่นี่คลองชลประทาน นี่ครับใกล้ๆนี่ครับคลองชลประทาน เกษตรกรหวังพึ่งพาน้ำนะครับ เพิ่นก็หวังว่า เพิ่นจะได้น้ำ เต็มๆเลยปีนี้ บ่ได้นะครับผาดเป่าอย่างไง ผลเสียหายตามมา ขาดทุนนะครับ เสียเวลา กับการ หว่านไถ นี่ครับ เลี้ยงงัวก็คือพี่น้องก็เขียวๆคักผลไหนหญ้าเขียวงาม งัวอ้วนสมบูรณ์แน่นอนนะครับงัวก็ตัวเฝ้าไว้ครับ งัวก็อยาก คนหางัวผมก็ได้นี่ครับ ถ่ายกินหญ้าเขียวๆอยู่พี่น้องเลยไม่เดียวให้หญ้าเขียวหนานี่หนาแรงอีสานบ้านเฮาครับโอ้ไงกุนๆขี่รถกับคนนะครับติดทางว่าไงกุนๆนะครับ ฝนบ่ตก การเกษตรนะครับหนาแล้ง ต้องทำใจ บ่ว่าไผนะครับ พี่น้องหลายๆคนก็เจอ ปัญหา ขาดแคลนน้ำบ่ว่าอยู่ไสนะครับทุกภาคนะครับ แปลงนี้นะครับ เบื้องรวดครับ แปลงนี้ผมลงเข้า หน้าฝนนะครับเข้าหน้าปียางงามงามอยู่นี่ครับ เบื้องคลิป ผมย้อนหลังได้นะครับเข้าหน้าแล้งนะครับ หน้าปีหน้าแล้ง หน้าแล้งเพิ่งลงได้บ่กี่คลิปนะครับ ตอนหน้าหนาวขึ้นดีอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ หน้าหนาวจะเมื่อบ้านแล้วครับ จะเปลี่ยนเป็นฤดูร้อน ร้อนแท้ครับบาดที่นี่ ร้อนตับแตกแน่นอนเลย ถ้ามารับชมแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ครับคุณนะเหมือนกันนะครับ แห่งกรอบเขา ยิ่งโดนแดดนะครับ จังหน่อยเบิดเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาตามมานี่ครับ เขาเดือนเมษาพี่น้องเอ้ยครับคันฝนบ่ตกห้ามกับเบิ่งเอาละครับ ฝนก็มาอยู่นะครับแต่ว่าบ่มา แถวภาคอีสานตอนบนนะครับ ไปทางพูนพี่น้องเอ้ยทางแถว อีสานตอนล่างนะครับบางพื้นที่นะครับ ฝนก็บ่ทั่วถึง บ่ทั่วถึงกันนะครับไป เดี๋ยวเตรียมจะไปนะครับฝนก็ได้ บางหม่องก็งามนะครับที่ผมไปลงคลิปเขาหน้าแรงโอ้งามครับ งามก็งามเกิน งามเรือล้นนะครับ มองบ่งามก็บ่งามนะครับ มองเพิ่นจะได้เขาเนี่ยก็บ่ได้แต่เสียดายน้ำเพิ่นนะครับ เสียดายต้นเขา มาแห้ง เหี่ยวตาย ก็ต้องปล่อยไป ตามธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติมันพาไป ฝืนธรรมชาติบ่ได้นะครับ ปีกายนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดข้าวหน้าแล้งครับแปลงนี้ เพิ่นเฮ็ดแต่ข้าวหน้าปี ดินพุ่นนะครับ แห้งไงกุนๆพี่น้องในอีสานบ้านเฮา เบิ่งเอาโลดครับ เฮ็ดสวนเกษตร ใส่น้ำน้อยครับดีที่สุด ผมแนะนำนะครับ น้ำบ่ทั่วถึง ตายแห่งเก่งแดงอย่างเดียวนะครับพูดนะ